บอกข้อสอบกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาบอกข้อสอบให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อ เราจะมาวิเคราะห์ข้อสอบให้คุณเห็นไปเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วประกันไม่ได้เป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย คุณจะต้องเข้าใจ และเวลาเจอข้อสอบแบบไหนคุณถึงจะสอบผ่านมาเรามาฟังกันเลยคำนี้วันนี้นะยากนิดนึงค่ะจำนวนเงินที่ผู้เอาประกันภัยจ่ายให้แก่บริษัทประกันภัย เพื่อก่อให้เกิดภาระผูกพันตามสัญญาประกันภัย ว่าเมื่อเกิดความเสียหายตามที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย แล้วบริษัทประกันภัยจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้เรียกว่า ขนาดคำถามฟังแล้วยังมึนเลย คุณคิดว่ายังไงบ้างคะ แต่คุณต้องเข้าใจนะ ก็จำนวนเงินเอาประกันภัยเหรอ ขอทุนประกันภัย ข้อเบี้ยประกันภัย งอ ค่าบำเหน็จ คุณคิดว่าอะไรคะ อยากให้คุณวิเคราะห์ก่อนคุณจะได้รู้ว่าคืออะไรคำถามนี้ถ้าเปรียบเสมือนแล้วอะนะคะ เดี๋ยวทวนใหม่อีกรอบนะจำนวนเงินที่ผู้เอาประกันภัยก็คือลูกค้าดูว่าตัวเรานะคะ จ่ายให้แก่บริษัทประกันภัยเพื่อก่อให้เกิดภาระผูกพันตามสัญญาประกันภัย พูดง่ายๆก็คือต้องการจะทำประกันนั่นแหละ เมื่อเกิดความเสียหายตามที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์แล้ว เวลาเกิดเหตุตามที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์บริษัทประกันภัยจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทน นั่นก็หมายถึงว่าบริษัทจะต้องมีการชดใช้ค่าสินไหมให้กับเราเวลาเราเกิดอุบัติเหตุมีอยู่แค่นี้เอง แต่เวลาอ่านแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วมันค่อนข้างยากแล้วมันจะอ้วกใช่ไหมคะ ก็เขาบอกว่าจำนวนเงินเอาประกันคนละเรื่องกันไม่ได้เกี่ยวกันค่ะ การที่ผู้เอาประกันส่งเบี้ยให้กับผู้รับประกันเพื่อที่จะให้ผู้รับประกันมาชดใช้ค่าสินไหมเวลาผู้เอาประกันภัยเกิดความเสียหายนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าเบี้ยประกัน ทุนประกันก็ไม่ใช่จำนวนเงินเอาประกันก็ไม่ใช่เพราะพวกนี้ก็คือเป็นการทุนประกันถูกไหมคะค่าบำเหน็จเป็นอะไรคะค่าบำเหน็จก็คือค่าคอมมิชชั่นที่นายหน้าสมควรที่จะได้ ในกรณีที่เขาเกิดไปขายเกี่ยวกับเรื่องของประกันเขาจะมีค่าบำเหน็จก็คือค่าคอมมิชชั่นให้กับนายหน้านั่นแหละค่ะฉะนั้นค่าบำเหน็จคนละเรื่องกันจำนวนเงินเอาประกันก็ไม่ใช่จำนวนทุนประกันก็ไม่ใช่ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะตอบคอควายเบี้ยประกันภัยค่ะนี่ฟังแล้วงงไหมคุณจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าแต่ละอย่างหมายถึงอะไร เวลาคุณจะไปเจอข้อสอบหรือเจอคำตอบ คุณก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็ตอบมันได้ เห็นไหมไม่ได้ยากนะคะ แต่คุณต้องเข้าใจมันก่อน ถ้าอยากรู้ว่าการติวอย่างไรให้เราเข้าใจมาติวกันสดๆเดี๋ยวฉันจะสอนให้คุณเอง แล้วคุณจะได้เข้าใจเกี่ยวเรื่องของการสอบนายหน้าว่ามันง่ายอย่างไรบ้าง ขอให้ทุกคนสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกโชคดีนะคะ